แต่ว่าเขาจำแล้ว เดี๋ยวผมก็ได้ครับ
อ้าวคนเล็กนี่ชื่ออะไรลูก
ว่างครับ
ชื่ออะไรครับ
บ่เปลืองแล้วตัดผมสั้น
พี่คนเล็กพี่
ชื่อว่านเหรอ
วันครับมา
ชื่อว่านชื่อจริงว่าไงลูก
พุฒิธาดา รักษาวงศ์
โอ้
ครับนั่นหมายถึง
ครับผมอันนี้ จะลง YouTube ไว้ให้นะ จะไปเห็นตอนโตนี่จะเห็นหมดเลยของ พี่แนนนี่เต็มไปหมดเลย อ่าขยับมาอีกสิเออ อ่า อืม
หาเงินบาท
อันนี้ก็
โอ้ ดูเลยว่ามันเลย
เราดูนั่งสองแนวเลย
อืม
ลง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ
อืม
เอาหอนนี้ได้จะไม่ให้ไปเป็นครอบครัวเพื่อนต่อ
ลงหมดเลยครับครอบครัวคนบาท
คืออยู่
ต้นไม้ อ่า
บริหารสายการบิน
สายการบิน
ใช่กันเป็น
พระรามหกบอนซ่อนเนี่ยฝนตก
มันเป็นไปได้ยังไง
คนที่สองบ่บินเลยนะเป็นของพ่อเลยล่ะ
คุณครูยังก็คุณครูกับนักบิน คุณครูกับนักบินมาเจอกันได้ยังไงครับ โอ้
นักบินนี่นักบินทบาทเนาะ
บินทบาท
อืม
ชั่วโมงบินนำบทบวชแล้วเนาะ14 15 ปีบวชแล้ว หมอนี่บินมันสึกหนีก่อน
คือจะปี ที่15บ่ปีบวช
14 ปีอย่าง15 ปีหมอนี่มันสึกหนีตั้งแต่มันเป็นนี่
11 ปีบ่
หวยผมก็บวชพระต่อ
บวชจักปี
หลวงพ่อเพิ่นเอากลับมาบวชเพิ่นพานี่
เอาเนี่ยเปิดที่ละ
บวชเป็นเณรแต่ตกป.6
โอ้ย
แต่ก็บวชพระต่อ
พี่บวชได้จักปี
นอนแล้ว
ป.6 ป.6 ไปหา รวมๆแล้วมัน2520 2526 26ผม
โอ้ทำที่อายคือ
26 ต่อ26โอ้ยแม่นอยู่ว่าโอ้36นะโทษ36ผมสึก
อืม คืออยู่26ยังอยู่หรือว่า 16
26 ก็สิของแต่ได้จักปี เกิด19เนาะ
คือจังหวัดว่าบ่ได้เกิดว่า
เกิดเขาก็ 5 ปี เขาก็ได้5 6 ปี
เจ้าคือบ่แจ้งจับมันจักเทื่อ เจ้าคือบ่แจ้งจับมันจักเทื่อมันพรากผู้เยาว์
พาผู้เยาว์
บ่เลยผู้เฒ่ายั่วใจ เด็กมันยั่ว
เด็กมันอยู่ว่าเจ้าบ่แจ้งจับมันเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะหลักฐานหลายปานนี้แล้วมันอ่อนเด้อิหยังก็อ่อนบ่ได้บัดนี้เนาะ หรือเสียล้อสามล้อโอ้ให้เนียนบาดก่อน
เขามีโอกาสเรียน
ว่า เลย18แล้ว